น้องแกะนะครับ วันนี้จะเป็นน้องแกะนะครับ น้องแกะ ใช่ น้องแกะ ชื่อจริงนางอ่านว่ายังไงนี่ผมก็จำไม่เคยได้สักทีนะครับ อ่านว่าอะไรนะ Eyjafjalla เหรอ ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นอ่านว่าไงนะครับ แต่ผมเรียกน้องแกะได้แหละ น่าจะสะดวกดี เพราะผมก็เห็นแต่คนอื่นเรียกน้องแกะนะครับ เป็นน้องแกะจากเกม Arknights นะครับ มาในชุด Summer Skin Summer Flower นะครับ เอฟ เอ ศูนย์หนึ่งแปด เป็นชุดสีชมพูสุดน่ารักมากเลยครับ เป็นงานของค่าย APEX Toys นะครับ ซึ่งค่ายนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในค่ายที่ทำตัวละครจากเกมและ Anime ออกมาได้ค่อนข้างสวยและตรงปกมากจริงๆ และที่สำคัญนะครับ ราคาโคตรดีครับ ตัวนี้ผมได้มาแค่ สี่พันหกร้อย บาทเองนะ ถือว่าสวยและคุ้มมากนะครับ แค่ดูจากหน้ากล่องก็สวยแล้วอะโทนกล่องก็จะออกธีมชายหาดยามเย็นนะครับ ก็จะเป็นออกโทนสีชมพูเหมือนพระอาทิตย์ตกดินนะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีพวกใบไม้ใบต้นมะพร้าวอะไรอย่างนี้นะ ด้านหลังก็จะมีรูปนางนะครับ สวยน่ารักมากครับนางพร้อมกับแกะอีกหนึ่งตัวนะครับ มีน้องแกะตัวใหญ่แล้วก็มีน้องแกะตัวเล็กนะครับ อีกด้านก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะชมความน่ารักของนางกันเลยดีกว่าครับสวยจริงๆ โหเอวบางเรียวเล็กมากครับ ชุดน้องโคตรสวยและน่ารักมากครับ หากใครมีแฟนก็คงอยากให้แฟนใส่ชุดแนวๆนี้แหละนะ มันสวยและน่ารักดีนะ โดยรวมนะครับ detail เรียกว่าสวยโอเคมากเลยครับ แบบสวยจัดคุ้มราคาเกินคุ้มราคาแน่นอน เกินคุ้มราคาแน่นอนครับ ยืนโต้ลมอยู่ริมชายหาดนะครับ รับลมยามเย็นนะ หน้านางนะครับบอกเลยนะครับ น่ารักสีผิวสวยงามมากครับ สีนวลออกแดงชมพูนิดหน่อยนะครับ แก้มมีรอยเขินอายนิดนึง น่ารักมากเลยครับนางนี่แล้วก็ทำปากแบบ ตกใจกับแสงยามเย็นนะครับ detail ในส่วนของหัวแล้วก็ผมเนี่ยทำออกมาได้สวยมากเลยนะครับ นางมีเขาด้วยนะครับ เขาแกะแล้วก็หูแกะนะครับ แล้วก็มีซาลาเปาอยู่บนหัวลูกนึงนะครับ พวกปลายผมนี่ก็เรียกว่าสวยงามมากครับ ปลายผมนี่แหลมเปรี้ยวบาดมือได้แน่นอนเลยครับ ไม่มีแบบงานจุดแต้มสีอะไรเลยเลยนะลำดับการไล่สีผมนี่ก็สวยโอเคมากเลยนะครับ ก็คือช่วงบนเนี่ยจะออกโทนสีน้ำตาล แล้วก็ปลายผมเนี่ยจะออกโทนแดงก่ำๆนะครับ แดงสีเข้มอะไรเงี้ย แดงสีเลือดนะ ชุดนางนะครับก็จะเป็นชุดว่ายน้ำสีชมพูนะครับ ลายตาข่ายนะสำหรับผมก็เรียกชุดบิกินี่ได้แล้วนะ แต่น้องน่ารักครับ ผมก็เลยขอเรียกชุดว่ายน้ำแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าน้องอายุเท่าไหร่ด้วย เดี๋ยวมีใครเปิดประตูมาหรือเปล่า ที่จริงนางก็ไม่เล็กนะครับ ก็มีอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ในชุดซัมเมอร์นี้น่าจะเห็นได้ชัดที่สุดแล้วนะ สีผิวช่วงลำตัวเนี่ยสวยงามมากครับ เห็นกระดูกไหปลาร้าด้วยนะ หากใครเป็น fetish กระดูกไหปลาร้านะ สีคอแน่นอนครับ ไหล่นางขาวๆนะครับ หน้าท้องนางนวลๆนะครับ หน้าท้องนางนี่คือเห็นสะดือแบบโอ้สวยมากเลยครับ แล้วก็ถ้าส่องดีๆนางหุ่นดีมากเลยนะ นางคือหุ่นเรียวเล็กบอบบางมากเลยนะครับ คือนางหุ่นดีมากจริงๆครับ หลังนางนะครับก็ขาวนวลนะครับ เสียดายนะครับ มันจะมีผ้าคลุมมาปิดบังอีกไว้อีกทีนึง ก็อาจจะไม่เห็นนะครับ ในส่วนของหลังทั้งหมดนะ อาจจะเห็นช่วงหลังบนๆนิดหน่อยนะครับ ผ้าคลุมหรือว่าแบบชุดนอกของนางนี่ก็คือเรียกว่าปิวว่อนผิวมากเลยนะครับ คือที่จริงมันก็ไม่ใช่ผ้าคลุมหรอกนะ แต่มันปิวเหมือนผ้าคลุมเลยเหมือนแบบชุดแบบโปร่งใส ยาวๆนะครับปิวว่อนเลยครับชุดว่ายน้ำนางนี่จะออกเป็นแบบว่ามีผ้าปล่อยๆเปอร์ๆผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะชุดบิกินี่ชุดว่ายน้ำแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามันน่ารักชุดมันน่ารักมากครับผ้าผูกไว้ตรงที่ต้นขาขวาด้วยนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมชุดบิกินี่หรือว่าชุดว่ายน้ำส่วนใหญ่บางทีมันจะต้องมีผ้ารัดอย่างนี้หรือว่ามีสายรัดอย่างเงี้ยหรือว่ามันเป็นแบบอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆนะครับขานางเรียกว่าสวยขาวยาวมากเลยครับแบบสวยๆครับขานางตูดนางก็มีนิดหน่อยนะครับเนี่ยครับโซโล่ตีนเปล่ายืนอยู่ริมขอบชายหาดนะครับฐานนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างสวยมากเลยทีเดียวนะครับคือฐานมันจะเป็นแนวอยู่บนชายหาดใช่ไหมครับก็จะมีครึ่งนึงเนี่ยเป็นซ้ายและอีกครึ่งนึงอาจจะเป็นน้ำทะเลนะครับมันจะเป็นเหมือนสีน้ำทะเลตอนที่กระทบแสงยามเย็นพระอาทิตย์ตกดินนะครับมันจะออกโทนสีชมพูสีม่วงปนๆกันไปนะครับมันทำให้ดูสวยดีซึ่งปกติอ่ะมันจะเป็นฐานสีน้ำเงินกันซึ่งมันก็คอนเซปต์น้ำทะเลแหละแต่แบบน้ำทะเลยามเย็นอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีออกมานะครับแล้วก็ด้านซ้ายนะครับก็มีน้องแกะด้วยนะครับน้องแกะก็มาเล่นน้ำเหมือนกันนะครับแกะใส่พวงมาลัยด้วยนะครับสีชมพูนะครับพวงมาลัยอ่าตรงเท้าน้องแกะเนี่ยตอนใส่ฐานเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับก็อาจจะต้องกดลงไปบ้างก็ระวังกันด้วยนะครับหากใครมีนะแล้วก็อาวุธของนางนะครับมีดอกไม้บานอยู่ด้วยนะครับก็มีหนึ่ง สอง สาม สามดอกนะครับเป็นหอกหรือเป็นคาถาหรืออะไรนี้ผมก็ไม่รู้นะครับอย่างที่เคยบอกในคลิปก่อนๆนะครับผมไม่ได้เล่นเกม Arknights แต่ผมค่อนข้างชื่นชอบในตัวละครและดีไซน์ของเกมนี้มากผมก็เลย pre มานะครับ pre มาเยอะด้วยเยอะพอๆกับเกมอาซูเรนเลยซึ่งก็ไม่ได้เล่นทั้งคู่ <laughs> แต่ชอบครับและก็นางจะมีพวงกุญแจมาให้ด้วยนะครับเป็นพวงกุญแจรูปน้องเนี่ยแหละถือว่าเป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารักอีกอันหนึ่งนะครับหากใครสะสมพวกของจีบีจีบีพวกนี้นะเรียกว่าสวยคุ้มราคาแน่นอนครับหากใครชอบน้องนะครับก็ไปหาเปกันได้นะครับราคาไม่ได้แรงเท่าไหร่นะเรียกว่าราคาสวยเกินคุ้มราคามากครับก็เสียดายนิดหน่อยที่มาสะสมพวกนางช้าไปนะครับมันจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวล่าง Elite ทูของนางนะครับตัวแรกเลยอ่ะเออตัวนั้นไม่ได้สะสมก็เสียดายนะครับไม่ได้หามาด้วยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับมาตานะครับ